เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้น ร่วมนำเสนอโดยบุญมาพันดวง พร้อมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดี น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดี โทรศัพท์สั่งสินค้าได้ที่ 0803249222 0803249222 ครับ นิทานเรื่องวิญญาณผู้ต้องคำสาปครับ อดีตกาลนานเนมาแล้วนะครับที่หมู่บ้านอันไกลโพ้น หมู่บ้านนี้มีคนอยู่อาศัยมากมายพอสมควรแล้วครับร่วมจะร้อยหลังคาเรือน ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มีอาชีพทำไร่ทำนาหากินกันตามประสาคนชนบทนะครับ แต่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ มันมีที่นาอยู่แปลงหนึ่งครับอยู่แถวแถวตีนเขา เตี้ยๆท้ายคุ้มบ้านนะครับ ที่นาแปลงนี้เขาลือกันว่าเป็นที่นาผีสิง ถูกปล่อยให้รกร้างไม่มีใครไปทำนาไปปลูกข้าวไปปลูกผักทำประโยชน์อะไรเลยเพราะพวกเขารู้ว่า ผืนนาแห่งนี้มันต้องอาถรรพ์มีผีดุมีผีสิง คือมีผียายแก่ชุดแดงเฮี้ยนมากครับ ผีตัวนี้เฮี้ยนเอามากๆใครพลัดหลงเข้าไปเป็นโดนผียายแก่ชุดแดงหลอกจับไข้หัวโกลนกันแทบจะทุกรายไปไม่เว้นวันพระวันโกนกันละ และที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีนายจ่อยกับนางจิ๋มสองผัวเมียหนุ่มสาวที่เป็นครอบครัวที่ยากจนที่สุดของหมู่บ้าน กล่าวคือเขาไม่มีที่ไร่ที่นาเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆเป็นของตนเองอาศัยเพิงพักอยู่ใกล้ๆวัด อาชีพของพวกเขาสองคนก็เอาแต่รับจ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปใครใช้ให้ทำอะไรก็ทำไป ขุดดินถางหญ้าขุดอ้อยปลูกมันตัดอ้อย จิปาถะว่างั้นเถอะครับทำหมดเอาหมด สองผัวเมียเนี่ยเขาเคยฝันไว้ว่าพวกเขาอยากจะมีที่ไร่เป็นของตนเองที่นาเป็นของตนเองสักแปลงหนึ่งให้เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆเขา แต่มันก็คงเป็นแค่ความฝันที่มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะพวกเขาไม่มีตังค์กัน บ่ายวันหนึ่งครับ นายจ่อยได้จูงเอาม้าของเจ้านายพาไปกินน้ำที่ริมแม่น้ำของสระ ซึ่งเป็นของเจ้าของที่ดินเศรษฐีประจำหมู่บ้านนั้นแหละครับ ซึ่งก็มีบ้านหลังใหญ่เบิ่มเทิมอยู่ไม่ห่างจากสระเท่าใดนักนะครับ ในขณะที่ม้าของเขากำลังกินน้ำอยู่นั้น นายจ่อยก็เหลือบไปเห็นว่าที่กลางสระน้ำนั้นมีเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งพายเรือเล่นอยู่ที่กลางสระน้ำ และจู่ๆเด็กหญิงก็ลุกขึ้นยืนบนเรือมองอะไรก็ไม่รู้ พอเขาลุกขึ้นยืนเรือมันก็โคลงเคลงโคลงเคลงโคลงเคลงแล้วมันก็ล่มลงครับเรือพลิกล่มจมลงเด็กน้อยร้องตะโกนให้คนช่วยเมื่อนายจ่อยเห็นดังนั้นเขาก็ไม่รีรออะไรครับรีบพุ่งเหลาลงไปยังแม่น้ำว่ายตรงรีไปยังจุดที่เรือล่มที่เด็กน้อยจมน้ำนะครับ เด็กน้อยจมลงไปในน้ำพักนึงเดี๋ยวก็ถลึงขึ้นมาแล้วก็จมลงแล้วก็ถลึงขึ้นมาถึง 2-3 หนครับ จนนายจ่อยนี่ว่ายน้ำไปถึงพอดีก็ได้รีบช่วยนำเอาตัวเด็กหญิงที่ตกน้ำขึ้นฝั่ง เด็กหญิงคนนี้ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะครับก็จึงช่วยตัวเองไม่ได้ดีที่นายจ่อยมาช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับ ก็ทำการพยาบาลเบื้องต้นกันตามประสาแล้วครับ จนสักพักหนึ่งเด็กน้อยก็เริ่มมีสติลืมตาขึ้น เขาก็พูดเบาๆกับนายจ่อยว่า ผีน้ำมันเรียกหนู มันจะเอาชีวิตหนู มันเอาหนูไปไม่ได้ใช่ไหมคะคุณลุง เอาไปไม่ได้หรอกเอาไปไม่ได้หรอกหนู จากนั้นนายจ่อยก็ได้ อุ้มเอาเด็กน้อยขึ้นหลังม้าหลักจูงพากลับไปยังบ้านของเด็กน้อย โดยไปส่งที่บ้านของท่านเศรษฐีหลังใหญ่ เจ้าของที่ดินและเจ้าของสระที่นั่นแหละครับ เราคนใช้ของเศรษฐีก็ถามนายจ่อยขึ้นว่า ไอ้จ่อย แกพาคุณหนูลูกสาวเจ้านายขับไปไหนวะให้ขี่หลังม้านี่ไปทำอะไรมา เขาช่วยชีวิตหนูให้พ้นจากผีน้ำ ผีน้ำในสระมันจะเอาชีวิตหนู หนูจะไปบอกพ่อ ลุงคนนี้เขาช่วยชีวิตหนู ครั้นท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อของหนูน้อยนั้น เขารู้ว่าลูกสาวตกน้ำตกเรือ แล้วก็มีนายจ่อยนี่เป็นผู้ไปช่วย และเขาก็รักลูกสาวของเขาคนนี้ยิ่งนักครับ เขาดีใจมากที่นายจ่อยช่วยชีวิตลูกของเขาไว้ได้ เศรษฐีก็จึงกล่าวขอบอกขอบใจนายจ่อยไปเยอะแยะเลยแล้วก็ขอมอบรางวัลเป็นการตอบแทนก็จึงเอ่ยขึ้นว่า ข้ามีที่ดินแปลงหนึ่งอยู่ตีนเขาท้ายคุ้ม แต่มันร้างมาได้เกือบจะ20-30 ปีแล้ว เอาให้ใครเขาเช่าก็ไม่มีใครเขาเช่าสักที พวกเขาก็ว่าแต่ว่าที่นาที่ดินแปลงนั้นมันมีผีสิงอยู่ คือผียายแก่ชุดแดง เขาบอกว่าเขาเห็นกันบ่อยเจอกันบ่อย มันก็เลยกลายเป็นที่ร้างอยู่ เจ้ากลัวผีไหมล่ะฮะไอ้จอย ผมไม่กลัวหรอกครับ นายจอยตอบอย่างนอบน้อม อ้าว ถ้าไม่กลัวผีไอ้แก่ชุดแดง ข้าก็จะให้แกเช่าทำนาสัก3 ปี แล้วค่อยมาจ่ายค่าเช่า ตอนนี้ไม่มีตังค์ไม่ต้องจ่ายหรอก ที่ดินที่นาแปลงนั้นมันมีบ้านอยู่ด้วยนะ แกกับเมียขนข้าวของไปอยู่ได้เลย ข้าอนุญาต แต่อย่าลืมว่า3 ปีข้างหน้าต้องมาจ่ายค่าเช่านะ ข้าผ่อนผันให้เต็มที่แล้วในฐานะที่เจ้าช่วยลูกสาวของข้า เศรษฐีถึงแม้เขาจะเป็นคนใจดียอมให้นายจอยและนางจิ๋มสองผัวเมียเข้าไปพักอาศัยและไปเช่าทำนาแปลงนั้น แต่ด้วยความเป็นนักธุรกิจ เขาก็แค่ผ่อนผันยอมให้ทำนาฟรีไปก่อน3 ปีค่อยมาจ่ายค่าเช่าแล้วครับ จากนั้น นายจอยและนางจิ๋มสองผัวเมียก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ยังบ้านหลังเก่าที่ปลูกอยู่ที่แปลงนาล่ะครับ เขาขอแรงชาวบ้านชาวช่องแถวๆนั้นให้ไปช่วยทำหนอกทำนาขุดรากขุดไถ แต่ก็ไม่มีใครไปช่วยเขาเพราะพวกเขากลัว และเขาก็รู้เรื่องว่าที่นาแปลงนี้มีผีของยายแก่ชุดแดงสิงสถิตอยู่ที่ในผืนนาแห่งนี้พวกเขาก็จึงไม่กล้าไปช่วย ก็จึงทำให้สองผัวเมียต้อง ทำไร่ทำนากันตามลำพัง ก้มหน้าทำกันสองคนผัวเมียนะครับ แต่คำล่ำลือที่ว่าใครๆเจอดวงวิญญาณของผียายแก่ชุดแดงนั้น ทั้งนายจ่อยและนางจิ๋มสองผัวเมียต่างก็ไม่เคยเจอเลยผียายแก่ชุดแดง ไม่เคยเจอมาเลยจนบัดนี้ จนเวลาล่วงเลยมาได้2 ปีเศษๆเกือบจะ3 ปีแล้ว วันนี้นายจ่อยก็ได้เอ่ยเปรยๆกับเมียว่า อีกไม่นานเราก็จะต้องหาเงินไปจ่ายค่าเช่านากับท่านเศรษฐี แต่เราจะหาเงินที่ไหนไปจ่ายที่หามาได้ ก็แทบจะไม่มีเหลือ เราก็ไปขอผัดผ่อนท่านเศรษฐีบ้างท่านอาจจะผัดผ่อนอนุโลมให้เราบ้างนะพี่ <laughs> อย่าหวังอะไรเลย คนทั้งหมู่บ้านเขาก็รู้กันดีว่าท่านเศรษฐีน่ะท่านเป็นคนตรงคนเป๊ะ ไม่เคยมีใครผัดผ่อนท่านได้เลยกำหนดเมื่อไรก็ต้องเมื่อนั้น ครับและจากนั้นเป็นต้นมาสองผัวเมียก็เริ่มคิดมากครับกลัดกลุ้มใจว่าจะหาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่า พอหยิบยืมใครก็ไม่มีใครให้แล้วครับ จน2 อาทิตย์กว่าผ่านมาเช้าวันนั้นนายจ่อยก็ออกไปทำนาตามปกติ นางจิ๋มตื่นขึ้นมาก็เข้าครัวเตรียมทำกับข้าวกับปลารอผัว เขาเข้าครัวไปเหมือนทุกวันนะครับขณะที่กำลังทำกับข้าวหุงหาอาหารอยู่นั้นนะคนใช้ของบ้านเศรษฐีก็ได้นำจดหมายเตือน เพื่อให้ไปจ่ายเงินค่าเช่าเพราะจะครบ3 ปีแล้วมาส่งกับนางจิ๋ม นางจิ๋มอ่านดูแล้วก็กลัดกลุ้มครับ นางก็ได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ที่ครัวด้วยความหมดหนทางจะหาเงินไปใช้ไปจ่ายค่าเช่า จะไปขอกู้หนี้ยืมสินจากชาวบ้านเขาก็ไม่มีใครช่วยเพราะพวกเขากลัวว่าจะไม่ได้คืน แถมกลัวผียายแก่ชุดแดงอีกต่างหาก นางจิ๋มนั่งกอดเข่าซึมเศร้าน้ำตาคลออยู่อย่างหมดสภาพที่ในครัว แล้วอยู่ๆครับ อยู่ๆก็มีเงาร่างปรากฏขึ้นที่ข้างเตาไฟในครัว ร่างนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ มันก็คือร่างของยายแก่ใส่ชุดแดง คุณยายยืนอยู่ใกล้ๆกับเตาไฟในครัว แล้วยายแก่ชุดแดงก็เอ่ยเสียงแหบพล่าขึ้นว่า
อย่ากลุ้มไปนักเลยแม่หนู อย่าไปเที่ยวยืมเงินใครเขา เงิน มีอยู่ในบ้านหลังนี้เอง
ยังไม่ทันที่นางจิ๋มจะได้สอบถามอะไรเพราะนางมัวแต่ตกใจกลัวว่าหันมายายแก่ชุดแดงก็หายวับไปแล้ว พอตกตอนเย็นนายจ่อยผู้เป็นผัวกลับจากทำนา นางจิ๋มก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับผัวฟังว่าเขาเจอวิญญาณของยายแก่ชุดแดง แต่นายจ่อยก็ไม่ได้สนใจเพียงแต่ไปหยิบเอาจดหมายเตือนทวงค่าเช่านาค่าเช่าที่ดินไปอ่านแล้วเขาก็บอกเมียว่า เธอคิดมากไปเองเพ้อเจออะไรไม่เป็นเรื่องเป็นราว เขาบอกเมียเพราะคิดว่าเมียคิดมากมโนไปเองก็ทำให้นางจิ๋มผู้เป็นเมียโกรธผัวมากครับ พอเช้าวันต่อมา พอนายจ่อยออกไปทำนาตามเดิมครับนางจิ๋มก็เข้าครัวทำอาหารตามปกติ คราวนี้ ยายแก่ชุดแดงคนเดิมก็ปรากฏร่างขึ้นให้เห็นอีกที่ข้างเตาไฟในครัวนะครับแล้วก็เอ่ยขึ้นว่า
อย่าได้เป็นทุกข์เลยแม่หนู ไม่ต้องไปยืมเงินใคร เงิน มีเพียงพอ อยู่ในบ้านหลังนี้แหละหนู
จากนั้นยายแก่ชุดแดงก็หายวับไปอีกครับ หายไปตรงใกล้ๆเตาไฟนั่นแหละครับ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับวันที่สองนี่นางจิ๋มไม่เล่าให้ผัวฟังเพราะนางโกรธผัวว่าเล่าแล้วมันก็ไม่เชื่อ วันต่อมาในวันที่สามครับขณะที่นายจ่อยนี่ออกไปทำนาแล้วล่ะนางจิ๋มก็ เข้าไปทำกับข้าวในครัวเหมือนเดิม แล้วนางก็ไปนั่ง กลุ้มใจ มองเปลวไฟในเตาที่ไฟกำลังลุกต้ม หุงข้าวอยู่ อยู่ๆยายแก่ชุดแดงคนเดิมก็ปรากฏร่างขึ้นอีกครั้งเป็นครั้งที่สามครับ นางก็ยืนอยู่ข้างๆเตาไฟเหมือนเดิม แล้วก็พูดคำเดิมว่า อย่าไปกังวลเลย ไม่ต้องไปเที่ยวยืมเงินใคร เงินมีเพียงพออยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละ ครับ คราวนี้พอตกเย็นนางจิ๋มก็จึงบอกให้ผัวฟังอีกรอบว่า วิญญาณยายแก่ชุดแดงมาปรากฏแล้วก็พูดคำเดิมเป็นรอบที่สามแล้ว แถมนางจิ๋มก็จึงได้เอ่ยกับผัวว่า ข้าเชื่อว่า คุณยายชุดแดงอะที่มาปรากฏกายให้เห็นที่ใกล้ๆเตาไฟถึง3 ครั้งเนี่ย บางทีข้าเชื่อว่าคุณยายชุดแดงคงอยากจะให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่ บางที ยายแกคงอยากจะให้เราค้นหาเงินที่ยายพูดถึงนะ มันเป็นไปได้นะพี่ นายจ่อยเห็นว่าเมียเขาพูดอย่างเอาจริงเอาจังแล้วเขาบอกเขาเห็นทั้ง3 รอบแล้วที่หน้าเตาไฟ แล้วก็พูดคำเดิมว่าเงินมีอยู่ที่บ้านหลังนี้ หรือว่าบางทีอาจจะมีเงินซ่อนอยู่ตรงนั้นตรงใต้พื้นไม้กระดานใกล้ๆเตาไฟนั้นก็เป็นได้ เขาบอกกับเมียแบบขำๆแบบเล่นๆน่ะนะ แต่นางจิ๋มผู้เป็นเมียนะครับกลับเอาจริงเอาจังครับ นางขอร้องให้นายจ่อยช่วยงัดไม้กระดานหน้าเตาไฟออกดูให้รู้ไปเลย นายจ่อยขัดเมียไม่ได้ ก็จึงได้หาชะแลงมาจัดแจงทำการงัดแผ่นไม้กระดานแผ่นที่หน้าเตาไฟที่หญิงแก่ยืน แงะออกมาดูให้เห็นกับตา แต่ครั้นพอง้างแผ่นไม้กระดานออก สองผัวเมียก็ต้องตาลุกโพลงครับ เพราะในแผ่นกระดานนั้นมันมีหม้อทองแดงใบเขื่อง วางอยู่ข้างใน และแถมในหม้อมีทองคำแท่งมีเพชรนิลจินดามากมายอัดแน่นเต็มหม้อเลยครับ นางจิ๋มก็ได้รีบบอกกับผัวว่า ห้ามบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้เด็ดขาดโดยเฉพาะเศรษฐีเจ้าของที่ดิน ครั้นพอถึงกำหนดวันจ่ายค่าเช่าที่นา นายจ่อยและนางจิ๋มสองผัวเมียก็ได้นำเงินไปชำระค่าเช่าที่นาตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญาเช่า ซึ่งเศรษฐีเจ้าของที่ดินก็อดแปลกใจไม่ได้ว่า เขาเอาเงินมาจากไหน แต่เขาก็เห็นว่าสองผัวเมียนี่ต่างคนต่างก็เป็นคนขยันมานะอดทน ก็จึงไม่ได้เอะใจอะไร ต่อมา นายจ่อยและนางจิ๋มก็จึงได้ขอซื้อที่นาผีสิงแปลงนั้นจากท่านเศรษฐีในราคาก็พอสมควรนะครับ ทำให้นายจ่อยและนางจิ๋มสองผัวเมียครอบครัวที่ยากจนที่สุดในหมู่บ้าน กลับมาเป็นคนที่มั่งมีสีสุขพอสมควรในหมู่บ้านทีเดียวล่ะครับ มีบ้านเป็นของตนเองมีที่นาเป็นของตนเอง ส่วนผียายแก่ชุดแดงตัวนั้น ข่าวคราวก็เงียบหายไปจนชาวบ้านแทบจะลืมไปเลยล่ะครับ ครั้นสืบย้อนหลังไปเมื่อสมัยที่ยายแก่ชุดแดงยังมีชีวิตอยู่นั้น ยายแก่ชุดแดงนี่นางเป็นเศรษฐีแต่เป็นเศรษฐีที่ขี้เหนียวมากและแกก็เป็นเจ้าของที่ดินที่นาแปลงนั้น ข้อเสียของแกก็คือแกเป็นคนขี้เหนียวเป็นเศรษฐีขี้เหนียวอาหารที่เหลือเศษขนมเศษอะไรต่างๆที่เหลืออย่าว่าแต่ลูกจ้างไม่ได้แตะไม่ได้กินเลยขนาดหมูหมากาไก่อยู่แถวนั้นก็ไม่ให้กิน เป็นเศรษฐีนีที่ขี้เหนียวสุดๆจนลูกจ้างทุกคนที่ทำงานอยู่ด้วยต่างก็พากันเกลียดชังเพราะเป็นคนระโมบโลภมากขาดความเมตตาปราณี ครั้นเมื่อนางตายลงไป ก็จึงถูกลงโทษถูกสาปให้ดวงวิญญาณของนางไปไหนไม่ได้ คงให้สิงสถิตอยู่ที่ที่นาของตนแปลงนั้น จนกว่าทรัพย์สินที่เธอซ่อนไว้ จะมีคนมาค้นพบและนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่ดี นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ดวงวิญญาณของยายแก่ชุดแดงก็ได้หลุดพ้นจากคำสาป นั่นก็เป็นเพราะเธอได้ช่วยเหลือชีวิตของสองผัวเมียคือนายจ่อยและนางจิ๋มนั่นเองครับท่านสวัสดี ก่อนจากกัน กรุณาช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ เพลงดีๆ จากผม @Kong Bong Channel ครับท่าน สวัสดี